ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่า วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคและก็ทุกคนไปท่องเที่ยวกัน ว้าว วันนี้มาจะพาไปเที่ยวที่ egypt หาไปผจญภัยใน pyramid กันนะว้าว เขาว่ากันว่าใน pyramid มันมักจะมีคำทรงคำสาปอาถรรพ์อะไรเยอะแยะมากมายบันเทิงแน่นอนฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจออะไรบ้าง จะเจอ mummy หรือเปล่า Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันนี้
วันนี้ husky พาลูกพี่มาเที่ยว egypt พี่ร็อค
โอ้ egypt ที่มี pyramid มีฟาโรห์เหรอหมาโง่สุดยอดไปเลย
ใช่แล้วฮะเรามาขี่อูฐดูทะเลทรายกันดีกว่าฮะ
จัดไปทางเข้าอยู่ตรงไหนหมาโง่
อยู่ข้างหลังนู่นไงพี่ร็อคมีไกด์ยืนชี้โบชี้เบอยู่ตรงนั่น
เอาไปกันเถอะรอใครตัดริบบิ้นนะหมาโง่
ลูกพี่หมอมีอะไรบอกด้วย
อะไรวะ
แบบว่าวันนี้ husky ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่พี่ร็อค
ไปทำอะไรมา
husky ขี้แตกอะ
ขี้แตกได้นะหมาโง่
ก็ husky เพอไปกินจิ้งจกนิดเดียวเองแขกตี้ขี้แตกเลยอะลูกพี่
<laughs> อย่างแกไม่ใช่แค่จิ้งจกหรอกหมาโง่ตะขาบแมลงสาบแกก็กินฉันเคยเห็น
ดีฮะพี่ไก่
สวัสดีเพื่อนวันนี้จะพาไปเที่ยว pyramid นะตรงนี้เป็นตลาด
ว้าว
เข้าไปซื้อของได้ตามสบายแต่ว่าใช้ Robux นะ
มันมีตังค์อะ
ส่วนทางเข้า pyramid เนี่ยต้องไปโยกกันโยกตรงนี้ก่อนประตูถึงจะเปิดนะเพื่อนฝูง
ว้าวพี่ล็อกประตู pyramid ระบบอัตโนมือ
อ่ะมาโง่ในฐานะที่แกขี้แตกแกก็ขึ้นไปเปิดสวิตช์ด้วยอ่ะ
หน้าตา pyramid ดูน่ากลัวไงไม่รู้มีสฟิงค์ด้วยอ่ะ
เอ้ยคิดมากเองเปล่ามาโง่ออกจะน่ารัก
พี่ล็อกมันจะไม่มีคิมิโนโตะใช่ไหมอ่ะ
ไม่มั่นใจมาโง่ฉันก็ไม่ได้อ่านในโบรชัวร์ซะด้วย
เยอะประตูเปิดแล้วลูกพี่
โอ้โหมาโง่ที่ egypt นี่เขาใช้ระบบไฟฟ้าระบบอะไรวะเนี่ยตะปูเปิดแบบอัตโนมัติ
ระบบคำสาปพี่ล็อก
<laughs>
เข้าไปดูกันดีกว่าว่าใน pyramid จะมีอะไร
มาโง่แกจะสิงฉันเหรอ
เฮ้ยพี่ล็อกก็มาสิง husky ว้าวนี่อะไรอ่ะ
ว่า
เฮ้ย พี่ล็อกนี่มันอะไรกับดักใน pyramid เหรอฮะ
น้ำขี้มูกใครไม่รู้มาโง่อย่าเหยียบนะเดี๋ยวติดโควิด
วาย husky ไม่ตัวแย่มีพี่ล็อกตัวแย่คนเดียวอ่ะทุกคน
ไอ้หมาโง่จะพูดทำไมให้คนดูเขาจำได้เนี่ย
ลูกพี่มันมีลาวากับเถาวัลย์ยักษ์ด้วย
เอ้ยไม่ใช่ลาวาเปล่าน้ำส้มแฟนต้าเปล่าลองโดดเข้าไปดูดิ
น้ำส้มเหรอครับเวอร์
ใช่ <laughs> มีแต่คนติงตองเท่านั้นแหละที่หลงเชื่อคำพูดของฉันหมาโง่
เน่ๆไว้พี่เรามีกระโหลกตรงนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> โอ้โหหมาโง่อย่าเพิ่งตื่นเต้นกับตรงนั้นตื่นเต้นกับหมีหยกตรงนี้ก่อนเนี่ยเส้นบางจ่อยเลย
ว้าวมีหยกพี่หรอก
หมาโง่นี่มันมาเดินเที่ยวหรือมันเป็นกับปีดักไม่ได้หมาโง่ทำไมฉันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเอาซะเลย
พี่ล็อกเชื่อมั่นได้เลยทัวร์ husky ปนปี้ทุกลายอ่ะ
<laughs> เออเชื่อจริง
เป็นทัวร์ที่ husky หามามันต้องวุ่นวายและปั่นป่วนพี่ล็อกต้องเข้าใจ
โอ้โหไม่เข้าใจได้ไหม
นี่แหละพี่ล็อกมันเป็นทัวร์แบบ adventure ผจญภัยเข้าใจไหมฮะ
บางทีฉันอยากไปพักผ่อนชิวๆบ้างหมาโง่เสียงตายตลอดก็ไม่ไหวไหม
เฮ้ยพี่ล็อกชีวิตมีไว้ให้พุ่งชน
หมาโง่เนี่ย ไอหินก้อนนี้จะพุ่งมาชนแกชัวร์เลยเนี่ย
นี่ไงไว้พุ่งชนไม่เอาดีกว่าพี่ล็อก
โอ้ยหมาโง่มันทันทำไมแก
ทุกคนพี่ล็อกตัวแย่อะ
ไอหมาโง่เงียบๆเลยจะบอกทำไมวะจังหวะเล่นหมาโง่เฮ้ยจังหวะกลับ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  วายทุกคนไอหมาโง่ตัวเย่
หมาไม่ได้ตัวแย่หมาถึงแล้วตั้งหาก
เฮ้ยหมาโง่ทำไมแกเดินทะลุหินได้วะ
ไว้หินของพี่ล็อกกับหินของผมมันไม่พร้อมกันไง
โถ่ย
พี่ล็อกลองไปเสียบบาร์บีคิวดูสิฮะ
ไม่เป็นไรไม่อยากเป็นหมูย่างเดินไปแบบรัวๆเดี๋ยว husky มันถึงก่อนนี่แซง husky ไปเลยเน่เดินแซงหมดเย้หมาโง่ปะโอ้โหสุดยอดรวดเดียวผ่าน
หน่อยเนี่ยลูกพี่จะรีบไปไหนอะลูกพี่น่าจะรีบไม่มั้งแต่เมื่อวานเลยอะ
เอ้ย ก็จริงๆก็อยากจะมาอาทิตย์ที่แล้วอยู่หรอก
ว้าวพี่ล็อกข้างหน้านี่มีอะไรไม่รู้อะ
โอ้นี่มันโอ้โหหมาโง่ดูก็รู้ว่ามันคือกับปีดัก
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้โครงสร้างสะพานไม้พี่ล็อกมันจะหักหรือเปล่า
ไม่รู้แต่มันมีร่องรอยแห่งการต่อสู้ด้วยหมาโง่ดูดิ
เย้ยลูกพี่นี่มันอะไรอะ
หมาโง่แกลองก่อนเลยบ่อน้ำพุร้อนแช่ออนเซ็นหมาโง่
พี่ล็อกเป็นลูกพี่พี่ล็อกลงไป
<laughs> ที่อย่างนี้จะเป็นลูกพี่เหรอไอหมาปากแจ๋ว
ลูกพี่เป็นไรหรือเปล่า
หมาโง่ลงได้ลงได้โดดลงมาเร็ว
เย้ ตัวแย่พี่ล็อก
หมาโง่มันต้องตัวเย่เปล่านี่กระดูกใครกระดูกบ๊อบบี้
มันเหมือนกระดูกคนยักษ์เลยพี่ล็อกมันอันใหญ่มากอะ
โอ้โหหัวโตโตอ่ะหมาโง่เฮ้ย
จะบอก oh no oh no เราโดนกำแพงบีบ
ยก ยกกันยกเร็วหมาโง่ยกกันยก
โยกคันโยก
ลงหลุมมาเร็ว
เย้ เย้ยลูกพี่เรามาอยู่ในโลกอะไรอะโลกที่มีแค่ซ้ายกับขวาเหรอ
ของฉันมีแต่ข้างหลังหมาโง่ฉันหันข้างไม่ได้เห็นแต่ตูดเลย <laughs> ไปเป็นอย่างนี้ละไปเป็นอย่างนี้ไป
งั้นพี่ล็อกก็หันตูดให้คนดูไปแล้วกันฮะพี่ล็อก husky จะไม่หยุดเดิน husky จะวิ่งรัวๆวู้ฮู้
เอาไงเลยล่ะหมาโง่แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
เฮ้ยมันคือสัญชาตญาณที่มีแต่ husky เท่านั้นพี่ล็อก
หมาโง่แกอยู่ไหนวะ
มาอยู่ในรูเย้ยพี่ล็อกมีบอลเกงกี่ข้ามหัว husky ไป
โอ้โหไข่ปลาแซลมอน
จ่ายเจ๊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 ความไวของ husky
ความไวของลูกพี่ husky มันต้องไวกว่า husky อยู่แล้วเราจะ
ไว husky ถึงก่อนพี่ล็อกวู้ฮู้
ข้าม ไข่ปลาแซลมอนไป
เย้ยลูกพี่ข้างหน้ามีขุมสมบัติอะ
ว้าวในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายมาง้อนี่คือสมบัติของเราทั้งหมด
ลูกพี่นี่มันทัวร์แถมสมบัติสุดยอดคุ้มสุดคุ้มเลยพี่ล็อก
มาง้อว่าแต่แกเอาถุงผ้ามาป่ะลดโลกร้อนเอามาใส่สมบัติ
เอาผ้าพันคอ husky ไปโกยก็ได้พี่ล็อก
จริงด้วยอ่ะมาโง่งั้นฉันให้เกียรติแกไปโกยสมบัติกันเลยลุย
สฟิงค์ด้วยอ่ะว้าว oh no กับปีดักพี่ล็อก
โอ้ยมีแต่คนติงต้องนั่นแหละที่หลงกลตกกับดักเน่ฉันมาแล้วหมาง้อ
เดี๋ยวพี่ล็อก ลูกพี่สภาพเดียวกับ husky เลยอ่ะ
ขาขี้หน้าสุดๆโถจะทำเท่ซะหน่อย
เย้ยลูกพี่ทางนี้ไปไม่ได้อ่ะ
หมาโง่แกเอาฟันแทะประตูสิ
เฮ้ยไม่ได้ฟันหมาบินหมดแล้วหมาแทะกระดูกเยอะเกินไป ว้าวพี่ล็อกมาเห็นกล่องอะไรตรงนั้นมีแสงออร่าด้วย
คราวนี้แหละหมาโง่ต้องเป็นสมบัติของจริงแน่นอนฉันมั่นใจอะไร
ทั่วแถมสมบัติ husky ชอ
แจ่มแจ๋วมากเลยดูดิมีแสงออร่าฟุ้งฟิ้งออกมาด้วยว้าว
ว้าวเราได้ดาบโบราณพี่ล็อก
เฮ้ย
จืดจ้าจุดจ้าจ้า
ไอหมาโง่เราจะรู้ใจกันเกินไปแล้วนะหมาโง่
พี่ล็อกทำไมดาบเรามันไม่มีความคมเลยหนาเตอะเหมือนกับโฟมตีหัวเด็กนี่แน่
จริงด้วยหมาโง่มันทำจากโฟมแน่นอนเลยว่ะ
ลูกพี่แล้วมันต้องไปทางไหนอะ
นั่นดิหมาโง่ไหนลองย้อนกลับทางเดิมเข้าทางออกออกทางเข้า
หาทางไปไม่ได้ก็ไปกลับทางเข้า
อ้าวนี่ไงหมาโง่ทางมันเปิดออกแล้วดูดิแค่เราไปเก็บดาบทางก็เปิดออกเลยสุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยลูกพี่
เฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เจ้ย
มันคืออะไรอะ
มาดิเว้ยพี่ล็อกนักรบโบราณวิ่งมา
โอ้หมาโง่ได้เวลากินก๋วยเตี๋ยวเราไม่จ่ายตังค์แล้ว
คืออะไรลูกพี่
ชักดาบออกมาไงล่ะหมาโง่
ทุย
สู้กับมันแล้วสู้กับมัน
ต่อสู้แบบกล้าหาญเบอร์
หมาโง่ หมาโง่แกได้ช่วยฉันฟันบ้างไหมเนี่ยหมาโง่
หมอฟันแล้วพี่ล็อกเขาไม่ตุเย่เลยพี่ล็อก
งั้นใช้สูตรลุมทีละตัวไหมหมาโง่
husky บุกตะลุยจ๋าจ้าจันนี่แน่
อันนี้ ไปแล้วหนึ่งนี่
เย้ยลูกพี่นี่มันอะไรอ่ะ
หมาโง่เหมือนทางมันจะขาดไปอ่ะเราต้องขึ้นตรงนี้ป่าวะ
พี่ล็อกมาเห็นปุ่มอะไรไม่รู้ข้างบนเหมือนเป้าธนูเลยพี่ล็อก
แกเห็นตุ่มฉันเห็นขุมสมบัติอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
ว้าวสมบัติ
จึ๊กกึกจึ๊กกึ๋ยบอกเลยว่าคนหล่อเท่อย่างเราไม่มีทางโดดพลาดแน่นอนจึ๊กกึกจึ๊ก
ละกอยพี่ล็อกมาเปิดกล่องก่อนแล้วไม่เราวู้พี่ล็อกมาได้ธนู
อ๋อเราจะเป็นนักนูหมาโง่
ลูกพี่เรียกหมาว่าฮอกสกี้
ฮอกสกี้โอ้ยโหกี้โมจริงฮอกสกี้
นี่เลยพี่ล็อกเจยิงธนูแล้วมีทางให้ปีนด้วยพี่ล็อก
ไปหมาโง่ก่อนที่ทางมันจะหุบกลับไปเหมือนเดิมรีบขึ้นดีกว่า
มันหุบได้ด้วยเหรอพี่ล็อก
ไม่รู้ฉันมีลางสังหรณ์
โอ้มีอีกเป้าหนึ่งพี่ล็อกปะชู
ขอเสียงยิงธนูอีกทีดิ
ปะชูปะจ้า
โอ้โหนี่มันธนู <laughs> ธนูหรือปืนเลเซอร์หมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกต้องเข้าใจธนูมันต้องมีเอฟเฟกต์มันถึงจะหล่อเท่พี่ล็อก
โอเคก็ได้วะหมาโง่
เจ้ยนี่อะไรอ่ะ
หมาโง่
เอาพี่ล็อกธนูเราหายไปแล้วอ่ะอดเป็นฮอกสกี้แล้วอ่ะ
เอามาเอาธนูคืนไปอย่างนี้ได้ไงโอเนี่ยโหให้แล้วคืนใช้ไม่ได้เลย
พี่ล็อกอยากลองเป็นหมูบาช่อไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
มันอร่อยนะพี่ล็อก bye bye
เอ้ยรอด้วยหมาโง่เอ้ยโอ้
เจ้ยพี่ล็อก
พี่ชายขายอะไรอ่ะ
พี่ชายขายอะไรอะขายแผนที่
เขาบอกว่าจะซื้อแผนที่เขาวงกตไหมไม่เอาหรอกโถ
ราคาเท่าไหร่25 Robux พี่ล็อก
ไม่เอาหรอกหมาโง่เราเนี่ยเก่งเราไม่ซื้ออยู่แล้วใช่ไหม
ชิงชู
<laughs> อย่าบอกนะ
ก็ husky ขี้หลงทางอ่ะพี่ล็อก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะงั้นแกนำเลยฉันเดินด้วย
ว้าวลูกพี่นี่ไงแผนที่มันเป็นเส้นทางจริงด้วยลูกพี่เห็นไหมอ่ะ
ฉันจะเห็นได้ไงหมาโง่ฉันไม่ได้มีแผนที่เหมือนแก
งั้นเดี๋ยวหมาบอกทางให้พี่ล็อก
เร็วๆเลย
ทางนี้พี่ล็อกตรงไปเลยอ่ะ
ตรงไปไหนเนี่ย
ใช่เลยฮะตรงไปตรงนั้นอ่ะ
โอเค ไอ้หมาโง่
พี่ล็อกจะได้เจอพ่อ
อย่าสู้ชีวิตสู้ชีวิตสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับแต่เราต้องชนะชีวิตจะนี่ไงโอ้โหเลือด เหลือเท่าติ่งยุง
สุดยอดไปเลยพี่ล็อกจริงๆแล้วมันต้องไปทางนี้ต่างหาก ว้าวแต่ก็เจอพ่ออยู่ดีพี่ล็อกจ๋าจะ husky ต่อสู้ husky ต่อสู้
ไม่ช่วยมันหรอกเราจะไม่ช่วยมัน
เจ พี่ล็อกมันต้องไปทางนี้อ่ะ
ไม่เอาแล้วหมาโง่แกนำเลยจะไม่เดินนำละ
ไอ้บอกไม่แกล้งพี่ล็อกแล้วก็ได้พี่ล็อกตามมาเร็วเข้า
เร็วๆเหอะหมาโง่ฉันจะตุยแย่แล้วได้ยุงกัดทีนี้ก็ตุยแล้วเนี่ย
นี่ไงรูตุนจ้า
โอ้ ลงรูตุ่นไปเลย
พี่ล็อกมันคุ้มตังค่าแผนที่ไหมอ่ะ
บอกเลยว่าไม่คุ้มสุดๆเลยแบบโง่วายโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกขายแผนที่
ลูกพี่หมารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างข้างหลัง
<laughs> โอ้โหตัวบ้าเฮิมเลยหมาโง่
เราควรเข้าไปดีไหม
บุกตะลุยหมาโง่วินาทีนี้แล้ว
บุกตะลุย
หายจิ๊บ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 
เจย นักรบอียิปต์โบราณมีหนวดเขาลุงลัง
โอเค
พี่ล็อกไปไหนอะ
ตุเย่
husky จะต่อสู้เบอร์
<laughs> ดีว่ะก็
ดีครับพี่ล็อก
ดาบโฟมของอะไรมันกระจอกกระจอก นี่วรยุทธ์นี่เหยียบบนหัวมัน
เน้นในกระโดดฟันฮัสกี้กระโดดฟัน
นี่ หมาโง่ฉันเหยียบบนหัวมันสุดยอดไม่โดน damage เลยแต่ฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันว่ะ
เน้นนะต่อสู้ลูกพี่อะกินแรง husky แล้วเข้า
โอ้โหเกิดตายวนเวียนเกิดตุเย่แล้ววนเวียน
เน้นเนี่ยเบอร์
เดี๋ยวไปไอ้ husky มันจะตายไปกี่รอบเนี่ย จะ
ฝันตูดของมันเลื่อนเหลือ80แล้วลูกพี่
คราวนี้แหละมาโง่
60 แล้วลูกพี่ครั้งนี้ระเบิด
คราวนี้แหละเบอร์มาเร็วมาโง่
ครั้งนี้แน่นอนหมามั่นใจ จ๋าเจ๊เจ๊
โอ้โหมาโง่เลือดเกือบนะเกือบอีกรอบแล้วนะ
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เอาชนะเขาได้ลูกพี่เฮ้อ
โอ้ยจะมีหน้ามาหัวเราอีกมาโง่ตุเย่ไปประมาณ5รอบ
เฮ้ยลูกพี่อย่าไปบอกเขาดิ
เขาเห็นกันทั้งหมู่บ้านมาโง่คุณผู้ดูเนี่ย
เย้ยพี่เราข้างหน้านี่มันกับปีดักอะไรมากมายก่ายกอง
นวดเท้าไหมหมาโง่นวดฝ่าเท้าไหม
เย้ยเกือบโดนจิ้มตูดพี่ล็อก
เอ้ยโอ้โห
กระโดดด้วยความไวของ husky
ไวกว่าไอ้ husky เยอะบอกเลยเราลูกพี่ husky
ลูกพี่นี่มันป่องตด
อย่าบอกนะโดนป่องตดเป่าตกตุเย่
มาเลื่อนตกน้ำพี่ล็อก ลูกพี่มาเห็นของดีที่พี่ล็อกชอบอีกแล้ว
อะไรวะลูกตุ้ม
กับปีดัก
โอ้โหหมาโง่
husky บุกตะลุยพี่ล็อกเดี๋ยวหมาจะโชว์ความแข็งแกร่งโดยการบุกตะลุยแบบไม่หยุดเลย
ไปเลยฮัสกุยบุกเตอรี่
non-stop husky วิ่งไปตุเย่ข้างหน้า
ไอ้หมาโง่เรานี้เราเคาะกำแพงนี่เอาดาบเคาะกำแพง
เน้นเนี่ยเอาหัวมงกำแพง
แล้วไงต่อวะ
husky เป็นหมาที่หัวแข็งพี่ล็อกต้องเข้าใจ
ใช่หัวแข็งพูดอะไรก็ไม่ยอมฟังดื้อสุดๆ
ลูกพี่พ่อมา
โอ้โห
เบอร์
ไหนบอกหัวแข็งไม่เอาหัวหม่งลูกตุ้มมาหมาโง่
ลูกพี่เราเหยียบโดนกับปีดักก็ต้องห้ามเหยียบกับปีดักพี่ล็อก
เดี๋ยวคำว่าเราหมายถึง2คนมีแค่แกคนเดียวที่โดน
ว้าวเกือบโดนแล้วพี่ล็อก
โธ่ไอหมาโง่เอ้ยไปลุยกันต่อเลย
เจ้ยพี่ล็อกนั่นยาอะไรนะแต่น่ากลัว
โอ้โหแหลมเปรี้ยวเลยหมาโง่ เอ้ย
ชิมไหมอะ นินเนี่ยปีนป่ายขึ้นไป พี่ร็อคตัวเย่อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ตุยไม่ได้ตุยไม่ได้ตุย
หมายังไม่ตัวเย่เลยพี่ร็อค
ขิงอีก
ทุกคนพี่ร็อคตัวเย่3 รอบ
ไอหมาโง่ฉันว่าปุ่ม spacebar ฉันไม่มีปัญหาแล้ว
พี่ร็อคหมาปีนป่ายขึ้นไปเหมือนนักผจญภัยรอข้างบนแล้วนะ
ได้ยินเขามารอจาก husky เนี่ยมันเจ็บจี๊ดหัวใจสุดๆ
ว้าวพี่ร็อคหมาขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วหมาจะรอพี่ร็อคแล้วกันนะ
แกไม่ต้องรอนานหรอกหมาโง่ฉันมาแล้วจ้า
ใจจ้ะ
เอ้ยแซง husky แซง husky
หน่อยนะลูกพี่จะแซง husky อย่างไงเหรอ
เรียบร้อยแซง husky หวายสุดท้ายฉันก็แซงแกหมาโง่
เย้ยพี่ร็อคนี่ที่ไหนอุ้ยมีน้ำตกด้วยพี่ร็อค
อียิปต์มีน้ำตกด้วยเหรอหมาโง่เพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่
ลูกพี่แปลว่านี่มันโอเอซิสหรือเปล่าหมาไปเล่นน้ำตกแป๊บ
เฮ้ย
ลูกพี่มันมีบันไดให้เราปีนต่อตรงนี้
นี่แหละทางไปต่อหมาโง่ทางออกของเรา
ลูกพี่แล้วเราต้องแบกดาบโฟมนี่ไปทางไหน
เอากลับบ้านไปเลยหมาโง่เอาไปเป็นของชำร่วย
สุดยอดไปเลยได้ของที่ระทึกกลับบ้านด้วย
ระทึกสุดๆตื่นเต้นตลอดเวลาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมาโง่แกเห็นแสงวิบวับนั่นไหม
หมาเห็นบางอย่างส่องแสงเป็นประกายพี่ร็อค
มันหน้าตาเหมือนกุญแจ
มันหน้าตาเหมือนบอลชอย
บอลชนก็บ้าแล้วหมาโง่
เยอะพี่ร็อคเราได้กุญแจ
โอ้นี่มันมีลูกศรบอกเราด้วยหมาโง่มันจะต้องเป็นทางออกแน่นอนเรา
ว้าวเราจะหาทางออกจากพีระมิดอียิปต์ได้แล้วพี่ร็อค
หมาโง่นี่คือข้างในพีระมิดเหรอทำไมมันลึกขนาดนี้วะเนี่ย
ใช่แล้วพี่ร็อคไหวพี่ร็อคตกลงไปเริ่มใหม่
ดาว
ว้าวลูกพี่มาแล้วเหรอ
โธ่ของง่ายๆแค่ตกก็บ้าแล้ว
ลูกพี่ห้ามตกตรงนี้ ไม่ ลูกพี่มาแล้วเหรอ
เอ้ยมันเป็นมุกฉันแกล้งตกเพื่อให้คนผู้ดูสนุกสนานไง
ว้าวพี่ร็อค
นี่ไงหมาโง่เราจุนแจมาไขประตูรั้วว้าว
ออกจากอียิปต์โบราณได้แล้วพี่ร็อคข้างหน้ามีอะไรทองทองด้วยอ่ะ
อย่าเหยียบซอสมะเขือเทศนะหมาโง่ตัวเย่นะ
เฮ้ยมาถึงอย่างนี้แล้ว husky ไม่ตุเย่แน่นอนพี่ร็อคเชื่อมัน
โอ้โหหมาโง่เส้นชัยเติร์ดๆมากเลยเติร์ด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 เนี่ย
ว้าวอย่างนี้ต้อง ตืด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 นั่นแหละค่ะทุกคนการผจญภัยหนีออกไปจากพีระมิดอียิปต์โบราณของพวกเราถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วลูกพี่หายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
มาโง่ฉันหลุดเข้าไปในพีระมิดอีกแล้วเนี่ย
หวายพี่ร็อคที่น่าสงสารผมกลับก่อนแล้ว bye bye